ตอนนี้ก็รอกันแล้ว
ครับผมสวัสดีครับครับอยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับวันนี้ก็
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วนะครับนี่วันนี้คุณหมอนะครับ มาเยี่ยมนะครับพร้อมกับอาจารย์ปู่นะครับวันนี้นะครับก็เลย
ขอ mini heart คุณปู่หน่อยจ้า
อยากจะมาชมบารมีพ่อพลายนะครับหนุ่มเสกแล้วก็พา
ฮะ
ขอ mini heart คุณหมอหน่อยจ้า
ตูลูเนาะ ก็เลยนะครับมาอาบน้ำให้
อ้าวโชคดีโชคดี
นะครับแล้วก็จะพา พาคุณหมอนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะท่านก็จะ หนุนดวงนะครับลอดท้องช้างในวันนี้ด้วยนะครับ
ตาใคร
ความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับส่วนตัว
เจอเจอก็ว่าเสือ
ท่านเชื่อท่านก็ทำเนาะ
ทำไมจะไม่ติดเรื่อยๆ
ฉะนั้นท่านก็ ผมเคยเจอบ่อยนะครับเจอท่านบ่อย
ผมดูไม่อยู่แต่ว่า
เวลาออกงาน ตอนนั้นผมไปเจออยู่ที่หนองบัวลำพู
หมอ
ยังไม่ได้คุยกัน ท่านไปที่งานปู่ฤาษีเกศแก้วมั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
หมอภาค
เ
เดี๋ยวให้
โอ้
อาบน้ำสักหน่อย ไม่ได้เล่นโคลนนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ไม่ได้เล่นโคลนนะครับ
ไหนจะได้เจอใจละลายเลย
แล้วก็ เพิ่งไปเอามานะครับเพิ่งไปเอามาแล้วก็มาอาบน้ำสักหน่อย การนี้ก็คือความสุขใจนะครับของของช้างแล้วก็ของควาน
เนี่ยแบบนั้นบอกว่าไง
ครับ
โอ้
นี่แหละครับความสุขครับอาจารย์ ความสุขเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆของควานช้างเอาของคนอื่นแต่สำหรับควานช้างนี่ความสุขเต็มร้อย
จริงหรือ แล้วแม่ใหญ่ไปไหน
ฮะ
แม่ใหญ่ไปไหน
ไม่ใหญ่ไม่อยู่แถวนี้แล้ว
อ้าวเอาจะถูกคนเดียวได้ไงเอาเปรียบนะนี่ แม่ใหญ่อุตส่าห์ถ่ายให้ยังไม่พูดถึงแม่ใหญ่เลย
เดี๋ยว
เอ๊ะเป็นยังไง
แม่ใหญ่ไม่อยู่ครับ
อ้าวไปไหนอ่ะ
ก็ โอ้ช่วงนี้แม่ใหญ่มีภาระหน้าที่เยอะ
จริงเหรอ
ครับ
ทำไมป้าทิ้งตาเหมาอยู่กับช้างเนี่ยตาเหมาเหงานะเนี่ย เออ
นี่ครับ คือเขาจะถูเองทุกทุกชิ้นส่วนครับอาจารย์
เออแน่นอนเว้ย มันก็เห็นเสกอาบน้ำสักที
อ๋อครับนี่แหละอาบแบบนี้แหละครับอาจารย์
พ่อเสกอาบน้ำแล้วพี่ปูรอไปก่อนนะ
เออถูเองเลยเว้ย
เราไม่ต้องลงแรงครับอาจารย์
อ๋อ ไปที่ไหน ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ตอนผมอยู่พัทยาตอนเช้าผมก็จะอาบน้ำก็ไปถูต้นมะพร้าวทุกวันอย่างนี้แหละครับ
น้ำอื่นก็ประมาณ น้ำอื่นนี่ควานต้องไปตักให้นะ
มันเป็นการฝึกมาโดยเฉพาะนะครับ
โอ้แสดงว่าควานนี่เก่งใช่ไหม
ก็ไม่ถึงขั้นว่าเก่งแต่ก็แบบหาคู่จับยากอาจารย์
โอ้
ป้ากุ้งบอกว่าเห็นตัวจริงก็กรี๊ดสลบแน่ๆค่ะอาจารย์ปู
เราได้ยินด้วย ขนาดเห็นจริงใน ยูทูบ ยังหัวใจละลายก็เห็นหมอภาคตัวจริงทำไง เขาบอกว่าหัวใจละลายเลย
ถ้าได้ยินเสียงเนี่ยหัวใจละลายเลยบอกอาจารย์
ใช่
โอ้แต่ถ้าเห็นตัวจริงเนี่ยก็หัวใจนี่กลับมาห่อกันหมดเลย
โอ้ใช่
เพราะว่าตกใจใช่ไหมอาจารย์
ผมไม่เคยเห็นเสกอาบน้ำทุกทีนะวันนี้ผมเพิ่งเห็น เออแน่นอน
เพราะว่าตอนเราไปเล่นหนังก็ไม่มีไม้ให้อาบนะอาจารย์
ใช่ใช่ โอ้ต้องมีต้นไม้ใช่ไหม
มันมีต้นไม้แต่ว่ามันไม่มีน้ำมีอะไรมันต้องมีน้ำมีอะไรให้พร้อมด้วย
โอ้นี่ต้อง ตั้งใจโชว์ผลงานเจ้าของใช่ไหมนี่
โอ้คน โบแบนบอกว่า ก็เดี๋ยวคนดังจะมาหา
อันนี้ ไอ้เบน ไอ้สังกะไทย
แต่คุณหมอผมเคยเจอคุณหมอเคยไปที่หนองบัวลำพูด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ที่อุดรใช่ไหมครับ
อุดรใช่ไหม
อุดรครับ
ตอนนั้นผมก็ไปด้วยนะ
ครับครับอุดร
ทางผมก็ไปครับตอนนั้น
หลวงปู่อะไรนะ ทองลี หลวงพ่อตาขาวจำได้ไหม
ครับ
หลวงพ่อทองลี
วัดวัดป่าอัมพวัน
ตอนที่คุณหมอไปตอนนั้นเห็นเขาประกาศแล้วก็เอ๊ะคุณหมอขึ้นช้างด้วยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เห็นอยู่ แต่ผมว่าไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นคนไหนแค่นั้นแหละเพราะว่าแกผมเห็นคุณหมออยู่ ตอนนั้นคุณหมอใส่
มั่นใจทางคนรู้จัก
ใส่ชุดขาวเนาะ
เอ่อใส่เสื้อเชิ้ตนะครับผมผมไม่ได้ใส่ชุดขาวใหญ่นะใส่
เป็น
ใส่เสื้อเชิ้ตนะครับตอนนั้น
ผมผมเห็นอยู่
ครับ
แต่ว่าก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไปหลายที่เพียงแต่ว่าโอ้ คุณหมอเคยเคยเห็นในในทีวีก็เลยเออคุณหมอ ภาพที่ไปช่วย สิบสามหมูป่าตอนนั้นก็เห็นเขาประกาศอยู่ ทุกชิ้นส่วน
รู้สึกว่ามันโกงด้วย ไม่แน่นอนนะอย่างนี้
มาได้เลยครับมาได้เลย
ไม่ไม่
เป็นลูกเป็นนะ หันหลังให้เขาหน่อยเขากลัวเรา
ถ้าจะรู้จักความโกงที่ท่านไม่ธรรมดานะ เออ จะไม่พอรู้สึกว่า นั่นเสร็จแล้วเดินเข้ามาเลย อย่า
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย หมอมาไกลเสื้อผ้าเดี๋ยวเปื้อน
ไม่ได้มาไกลขี่รถมา
โอ้ไม่ได้มาไกลขี่รถมา
ไม่ได้มาที่ไหนจะไกลได้ไง
ครับอาจารย์ยอมรับแล้วครับยอมแพ้ครับ แต่ของเจ้าอื่นนี่เขาจะใช้แปรงถูแต่ว่าในส่วนของผมนี่เพราะว่าผมไปคนเดียว
เนี่ยพวกนี้ ที่ยังเรื่องเสนอมาให้
ถ้าถูแปรงก็ไม่เสร็จง่าย
ไป
นี่ผมฝึกมาแบบนี้ตั้งแต่เล็กเลยครับอาจารย์ตั้งแต่ผมไปอยู่พัทยาตื่นมาตอนเช้าก็เข้าต้นมะพร้าว
สร้างช้างค่าย สร้างบารมี ไปไปไปซื้อปืนมาอะไรมาเต็มเรื่อง บางคนจ้างควานดูเลยนะไม่ใช่ช้างตัวเองนะ จ้างควานเป็นควานมัน มันก็ไป ไปดูช้างเขามันก็ซื้อที่ซื้ออะไรให้เลยนะ ให้เงินเดือนด้วยแล้วก็ ให้ค่าอาหารด้วยโดยไม่มีคิดอะไรเลย ดูเหมือนว่าเขาให้พวกช้างงาเนี่ยช้างงาเป็นช้างที่ พอเขามีงาปุ๊บ แล้วเขาค้ำเรา
อ่าเนี่ย
เขาดูแลเราตลอดไป ดูขนาด ก็คุณหมอก็ดูขนาดในหลวงบารมีขนาดนี้ก็ต้องยัง มีคนที่มาพึ่งพลังก็ต้องมี นะ มีพวกคนหลักคนใหญ่คนโตในบ้านในเมืองก็มีคน คนที่คนคนมาคนเลยคนตัวใหญ่แล้วตอนนี้ติดอะไรช้างเลย
อ้าวถอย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  ถอยหน่อยถอยหน่อย
เหมือนเป็นญาติ มันจะมีอะไรบางอย่างวิ่งเราเข้าไปในช้างตัวนั้น
เดี๋ยวให้ รอรอหน่อยรอรอหน่อย
แล้วเราก็อยากให้เรา ตอนที่ตาเล่นฉากผมยอมรับว่ามันเพราะมันจับจับงาของเสกเสกเวียงเต็มที่เลยชนะแต่มือมันไม่หลุดนะ จะเป็นคนอื่นหลุดนะตะเหมาแล้วตะเหมาเนาะ
ครับ ไม่ตอนที่เวียง
ไม่ตาไม่หลุด
ตอนที่เวียงไปเตะไอ
ไอ้เตะลูกศิษย์ผมมันข้างมัน
เตะอะไรนะ
ไอ้เต้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนหนึ่งที่ตกจากคอช้างสลบน่ะ ไอ้อะไรนะดำๆน่ะชื่ออะไรนะ
โอ้ไอ้ ไอ้นั่นไอ้
เดไอเดชเดช ใช่ไหม
ไอ้คุ้มไอ้คุ้ม
ที่สลบน่ะที่สลบอยู่บนตกลงมาจากคอช้างนะ
ใช่
เดชมั่งจาน
ฮะ
เดชเดช
โอ้ยเด็กไม่ใช่อีกคนหนึ่ง ใช่เขาจับงา
คุณเดช
จากนั้นจับงาแล้วก็เตะเกียร์ แล้วก็กระโดดลงสองคนมันก็จับเชือกมัน
อ๋อแล้วพอลง
แต่ตอนนั้นเราตาเหมาบอกไม่ยั้งเลย แกให้พ่อใหญ่เสกเกียร์เต็มแรงเลยครับ
ใช่
ไม่โอ้ยมันเหนียวมากเลยครับ
สุดยอดครับเออนี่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  เออ
โอ้มัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอน
เออเดี๋ยว นี่มาอย่างเอาอย่างเอาเอา
มันมีตำนาน
เออถอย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  ถอยมาถอยมาลูกถอยมาเลย ไปไป ปิดน้ำให้หน่อยเดินมวยมาเห็นไหมมา
กินน้ำเลยลูก
มา เดินมวยมา มามาเอา
แม่ใหญ่นี่ก็เก่งเนาะ ไปเรียนมาจากไหน
เจ้าของช้างเนาะ
เอา
เอา
เอาไหนว่าไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ไหนว่าแม่ใหญ่ไม่อยู่
ไม่อยู่ข้างหลังแต่อยู่ข้างหน้า
โอ้
เออ
ไม่เคยเล่นนะ เอ๊ะ โอ้วันนี้ไม่มีเลยลูก
อ่ะฮะ
คุณหมอ
เออเยอะ
ไม่มีเลย
นี่ครับเดี๋ยวหามาให้ครับ
เดี๋ยวพ่อพ่อใหญ่หามาให้ลูกไอ้ไม่ต้องรับตังค์นี่
เออ
นี่ข้างนี้คุณหมอ นี่ คุณหมอ เรียกคด ช้างล้านตัวมีคน
คดของแท้
คด มันจะเป็นลูกกลมลูกกลมอยู่ข้างในเราต้องผ่าออก นี่ที่หาทางต้นงาต้นงา
คือเป็นธรรมสุข
ใช่ที่บอกเป็นพวกผมเป็นพัน กลับไปไปทำบารมีคุณหมอได้สิเด้อ
ถอยถอยขึ้นมาครับ
มีบารมีสูงสูงช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ลูก
ถอยอีกถอยอีกถอยอีกถอยถอย ถอย เออ
สูงขึ้นเยอะ ตอนเล่นหนังด้วยกันตอน
ไม่ค่อยได้ขามาขยับขามาอีกขามาอีก
สามเมตรได้ไหมพ่อใหญ่
ไม่ถึงครับ สองเมตรแปดกว่า
สองเมตรกว่า
สองเมตรแปดกว่า
ไม่ถึงสามเมตรนี่นะ
ไม่ถึงครับ เล็กขาเนี่ย ไม่ถึงสามเมตร ช้างสามเมตรมีไม่กี่เชือกเองครับอาจารย์
สวัสดีจ้า
จ้าไปไหนคนสวย
ก็แวะมาหาอาจารย์นี่เลย
หาอาจารย์เหมา
อาจารย์ปอ
อ่า
เห็นด้วยเนาะ
วันนี้หมอ
ยังไงสบายดีไหม
สบายดีหมอภาคเข้ามาเยี่ยม
อ๋อ
ที่ช่วยสิบสิบสามคนในถ้ำ
โอ้นี่นะ
ครับ ที่แกมุดเข้าไปอยู่ในถ้ำเลยเจ็ดเจ็ดวันต่างๆ